สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน เรื่องการเปลี่ยนมาตรวัดน้ำที่มีอายุเกิน สิบ ปี ตามที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน ได้รับการจัดสรรงบประมาณ โครงการเปลี่ยนมาตรวัดน้ำที่มีอายุเกิน สิบ ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อย เครื่อง ในเขตการจำหน่ายน้ำของการประปา ส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้การประปาสาขาตะพานหินจะเป็นผู้พิจารณามาตรวัดน้ำของบ้านท่านที่เข้าหลักเกณฑ์เองค่ะ ซึ่งก็จะมีพนักงานและผู้รับจ้าง เข้าดำเนินการเปลี่ยนมาตรวัดน้ำตามจุดติดตั้งมาตรวัดน้ำเอง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ โดยติดต่อได้ในวันและเวลาราชการ หรือเข้าทาง Facebook Fanpage การประปาส่วนภูมิภาค สาขาตะพานหิน ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ข่าวจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเพชรบูรณ์ เรื่องการรับสมัครนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ชั้นปริญญาตรี และผู้เข้าศึกษาเป็นรายกระบวนวิชา พรีดีกรี ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำหนดวันรับสมัครดังนี้ค่ะ หนึ่ง รับสมัครนักศึกษาใหม่ทางอินเทอร์เน็ต ในระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่ใช้สิทธิ์เทียบโอนหน่วยกิต และผู้ไม่ใช้สิทธิ์เทียบโอนหน่วยกิต สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ รีจิส ทู ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอง รับสมัครนักศึกษาใหม่ทางไปรษณีย์ เฉพาะผู้ที่ไม่ใช้สิทธิ์เทียบโอนหน่วยกิต เปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม รับสมัครและลงทะเบียนเรียนนักศึกษาใหม่ และนักศึกษาเทียบโอนหน่วยกิต ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ แปด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพชรบูรณ์ ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และสามารถดาวน์โหลดใบสมัครและระเบียบการรับสมัครนักศึกษาใหม่ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ รีจิส ทู ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ บทความเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหิน เรื่องสาวๆรู้เท่าทัน ปลอดภัยวันวาเลนไทน์ ในทุกๆปีเมื่อก้าวเข้าสู่เทศกาลวันวาเลนไทน์ กระแสข่าวและกระแสสังคมมักประดังกันเข้ามา ในรูปแบบวัยโจนิยมเสียตัวในวันวาเลนไทน์ ทั้งโพลสำรวจตัวเลขสถิติถูกเปิดเพื่อกระตุ้นให้สังคมมองเห็นปัญหาค่านิยมวัยรุ่น มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร นำไปสู่การท้องไม่พร้อมของแม่วัยรุ่น และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวค่ะ จากผลการวิจัยจากกลุ่มตัวอย่างเยาวชนจำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน เกี่ยวกับเทคนิคที่ชายใช้หลอกหญิง และเทคนิคที่หญิงใช้หลอกชาย พบว่าเยาวชนกลุ่มนี้ใช้ หก ขั้นตอนในการแปลงความรักที่บริสุทธิ์ในวันวาเลนไทน์ไปเป็นการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม หก ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นแรกจะมีการชักชวนไปเที่ยวในช่วงวันวาเลนไทน์โดยชวนก่อนวันวาเลนไทน์ ขั้นที่สองชวนทานอาหาร มอบของขวัญหรือดอกไม้ ขั้นที่สามชวนไปเที่ยวต่อ อาจเป็นผับ บาร์หรือคาราโอเกะ ขั้นที่สี่ชวนหรือหลอกไปในที่ลับตาคน เช่นโรงแรม บ้าน ห้องพักส่วนตัว ในรถยนต์ เดินเล่นสวนสาธารณะ หรือชายทะเลเป็นต้น โดยอ้างว่าจะพาไปส่งบ้าน แต่แวะเอาของที่บ้านอีกฝ่ายก่อน หรือพ่อแม่ต้องการพบ ขั้นที่ห้า กอดจูบเล้าโลม และขั้นสุดท้ายคือมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ทั้งนี้หากไม่ต้องการเกิดความผิดพลาด และเปลี่ยนรักเป็นเพศสัมพันธ์ ท่านควรหยุดที่ขั้นที่สาม กินข้าวได้ รับของขวัญได้ ไปเที่ยวต่อได้ แต่ต้องกลับบ้านก่อนเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา และต้องไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้ขาดสติ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหินค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการในเทศบาลเมืองตะพานหิน ประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้นสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ